เทหน้าตักไปที่น้ำเงินนะครับ200 บาทตรงนี้เพื่อนๆป๊อก8เป็นหนึ่งทียาป๊อก9โอเคสวยนะครับตาแรกออินมากินแบบอร่อยอร่อยนะ เอ้ยไอ้เหี้ย มันจั่ว10 6 4 10แถวบ้านเรียกนอนไม่หลับ7 8 5เป็นบ่าเบิดคืนบละมึงมาก <laughs> บอดไปดิมึงตรงนี้นะครับ7 8 5เป็นบ่าเบิดคืนนะครับผมนะอ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะมาเล่นไพ่กันนะครับทุน200 บาทวันนี้เล่นแบบเรื่อยๆแบบ all in นะครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคไพ่เดิมนะครับการมองเขาไพ่เดิมคือ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 นะครับ move on จากเซตไพ่นี้ไม่ได้สักทีนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจกลุ่ม Open Chat นะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนี้ได้เลยเป็นกลุ่มพูดคุยแชร์สูตรแชร์เทคนิคนะครับการมองเขาไพ่หรือการเดินเงินต่างๆนะครับเข้ามาคุยกับเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับของแอดมินพารวยนะครับเพื่อนๆก็กดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนี้ได้เลยเช่นกันโอเควันนี้นะครับ200 บาทเมื่อกี้น้ำเงินชนะด้วย8แต้มเข้าคอนเซปต์เซตไพ่ที่2ของเราชนะด้วย4 5 6 8หรือ9แต้มให้แทงฝั่งเดิมนะครับโอเคตรงนี้ all in เทหน้าตักไปที่น้ำเงินนะครับ200 บาทตรงนี้เพื่อนๆป๊อก8เป็นหนึ่งทียาป๊อก9โอเคสวยนะครับตาแรก all in มากินแบบอร่อยอร่อยนะรสหวานรับประทานง่ายนะครับตรงนี้ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆไม้แรกของเราอันนี้จะ all in แม่งแบบทุกหมายเลยนะเพื่อนๆนะมาดูกันนะครับ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1นี่ความแม่นมันแม่นแค่ไหนนะครับไม่แม่นจริงผมไม่กล้าทำนะแบบ all in แม่งทุกหมายเนี่ยนะครับมันเป็นบ้านะครับอย่าหาทำเสียคือเสียหมดนะครับ มาเพื่อนๆมาดูกันนะครับเมื่อกี้น้ำเงินป๊อก8ไปอีกหนึ่งทีนะเข้าคอนเซปต์ไพ่ที่2ของเราอีกเช่นเคยนะครับชนะด้วย4 5 6 8หรือ9แต้มนะครับเพื่อนๆก็แทงฝั่งเดิมนะครับส่วนเซตไพ่แรกนะครับจะเป็น1 2 3หรือ7แต้มเท่านั้นนะให้แทงฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเคนะเมื่อกี้น้ำเงินชนะด้วย8แต้มเข้าเซตไพ่ที่2แทงฝั่งเดิมนะครับโอเคมาตรงนี้เพื่อนๆ7แต้มไปดิ7แต้มไปดิตรงนี้มึงจั่วกงจั่วกงจั่ว10จั่วกงจั่ว10สวยงามอร่ามแท้เย็ดเคน้ำเงินชนะด้วย7แต้มนะครับดังนั้นนะรอบต่อไปนะครับเข้าคอนเซปต์ไพ่ที่2เฮ้ยเข้าคอนเซปต์ไพ่ที่1ของเรานะครับชนะด้วย1 2 3หรือ7แต้มนะครับให้แทงฝั่งตรงข้ามดังนั้นน้ำเงินชนะด้วย7แต้มนะครับเพื่อนๆโอเคเราจะต้องแทงแดงหรือลงแดงนั่นเองนะครับผมนะใครที่ติดเหล้าติดสุราติดสารเสพติดอย่าทำตามเป็นอันขาดนะครับเพราะเราจะลงแดงนะครับอาจถึงแก่ชีวิตของคุณได้นะครับโอเค ไปดิมึงตรงนี้อยากเป็นใหญ่ใจมันต้องนิ่งนะครับโอเคมาตรงนี้800 บาทเพื่อนๆแทงแบบหมดตูดนะครับแทงแบบ all in แทงแบบไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้มาขอแบบชนะเลยนะครับกงกงแล้วก็9แล้วก็8ไปดิมึงตรงนี้โอ้โหกงแล้วก็1 เอ้ยไอ้เหี้ย มันจั่ว10 6 4 10แถวบ้านเรียกนอนไม่หลับฟันค้างนะครับตรงนี้กูชนะด้วย1แต้มกูถามจริง <laughs> กูถามจริงนะครับชนะด้วย1แต้มมัน6 4แล้วจั่ว10นะครับโอ้โหกูโกงเอ็ดแล้วก็โกงเย็ดเข้มโกงความตายแบบสัสๆนะครับโอ้โหเย็ดเข้ ไพ่นี้สูตรนี้เทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆมึงทำได้ไงกูขอร้องล่ะใครเห็นก็ว่าตายเมื่อกี้นะครับโอเคแดงชนะด้วย7แต้มนะครับเข้าคอนเซ็ปต์ไพ่แรกของเราชนะด้วย1 2 3หรือ7แต้มให้แดงฝั่งตรงข้ามนะครับโอเค
Okay.
งั้นนะครับกูไม่ออินละกูเสียวนะครับ <laughs> โอเคนะตรงนี้เพื่อนๆออิน3ไม้พอนะครับ <laughs> เล่นแบบธรรมดาดีกว่านะครับเพื่อนๆกูเริ่มจากเสียวๆหนาวๆร้อนๆนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับโอ้โห1แต้ม เกือบกูตาย เกือบกูออินนะครับเมื่อกี้เกือบกูไส้แตกนะครับ <laughs> โอ้โหเย็ดเคนะครับต้องขอบคุณปฏิญาณไหวพริบของเรานะครับเมื่อรู้สึกแปลกๆแล้วอย่าหาทำนะครับโอเคกูแบ่งแทงแบบดีๆดีกว่านะครับกูไม่ออินละนะครับไม่ดื้อนะ <laughs> กูดูจากทรงแล้วแม่งเป็นแปลกๆนะครับอ่ะในกรณีที่เราเสียแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเดินเงินแบบรอสมาติงเกลได้เลยนะครับ แทงแบบรอสมาติงเกลได้เลยหรือถ้าใครอยากจะแทงแบบทุนเท่าเดิมก็ได้นะครับแต่ผมขออนุญาตทบตานี้เพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะเอาทุนคืนนะแบบรอสมาติงเกลนะครับเมื่อกี้แดงชนะด้วยกี่แต้มวะ มันเข้าคอนเซ็ปต์ไพ่แรกของเรานะครับเมื่อกี้แดงชนะด้วย3แต้มนะครับโอเคนะตรงนี้โอ้โห ตัวเยอะๆ6แต้มไปดิมึงตรงนี้เย็ดเค นะครับน้ำเงินชนะแดงนะครับด้วย6แต้มดังนั้นเข้าคอนเซปต์เข้าไพ่ที่2ของเรานะครับชนะด้วย4 5 6 8 หรือ9แต้มนะครับให้แดงฝั่งเดิมดังนั้นฝั่งนี้ตอนนี้เราต้องแทงน้ำเงินนะครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆโอเค ไปนะฮะโอ้โหรอดมาติเกลเข้าพอดีนะครับตอนนี้เกือบตายนะครับถ้ากูออินตานั้นไปกูไม่อยากจะคิดภาพนะครับ อย่าดื้อนะครับอย่าดื้ออย่าดื้อนะกูไม่ดื้อแล้วนะครับ <laughs> โอเคสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็อย่าดื้อนะครับเห็นตัวอย่างหรือยังถ้าออินไปตานั้นนะครับเบิร์ดดานะครับบอกเลยนะเมื่อกี้น้ำเงินชนะด้วย6แต้มลงฝั่งเดิมนะครับเข้าคอนเซปต์ไพ่ที่2ของเราชนะ4 5 6 8หรือ9แต้มให้แทงฝั่งเดิมนะครับโอเคมาเปิดหน้าเอ็ดมาตรงนี้เอ็ดแล้วก็8ไปดิมึงป๊อก9ไป1ทีเย็ดเคนะครับบวกมานิ่มๆ400 บาทรวมทุนเย็ดเคนะครับเห็นไหมสูตรนี้เพื่อนๆนะไม่ได้มั่วนิ่มแต่อย่างใดนะครับมันมีหลักการนะมันมีเทคนิคนะครับไม่งั้นไม่แทงเข้าแบบนี้นะครับก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะครับใครที่ยังงงๆอยู่ว่าสูตรนี้มันทำยังไงนะครับก็กดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสอนให้นะครับโอเค มาตานี้จัดไปนะครับเมื่อกี้ปอก9ไป1ทีนะเข้าคอนเซปต์เขาไพ่ที่2ของเราอีกเช่นเคยนะครับชนะด้วย9แต้มให้แทงฝั่งเดิมนะครับโอเคมาตรงนี้เพื่อนๆขอแบบดีๆนะครับขอแบบเน็กๆแบบชนะเลยอ่ะ มา เปิดไพ่อีหนูโอ้โหมาตรงนี้หน้า7หน้า7โอ้โห7กับ7เย็ดเคกูขอร้องล่ะปั๊บมาโอ้โห4แต้มกูขอมึงจั่วกงจั่ว10จั่วกงจั่ว10 3ผีเวดี้กูดไปดิมึงตรงนี้ <laughs> เย็ดเคขออภัยนะครับเล่นบาคาร่ามันไม่ได้ตัง3เด้งเหมือนป๊อกเด้งในหนู นะครับตรงนี้นะครับ4แต้มชนะอีกแล้วว่ะเพื่อน นะเพื่อนๆนะครับชนะอีกแล้วชนะด้วย4 5 6 8หรือ9แต้มนะครับให้แทงฝั่งเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆตรงนี้เมื่อกี้ชนะด้วย4แต้มนะครับดังนั้นตานี้เราจะต้องแทงสีน้ำเงินกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ มวยล้มต้มคนดูนะครับตรงนี้น้ำเงินไหลแบบจัดๆนะครับน้ำเงินไหลตาแบบจัดๆนะเพื่อนๆแทงมา18 19ตานะครับแดงออกแค่3นะครับนอกนั้นน้ำเงินหมดเลยเย็ดเคนะครับไปที่น้ำเงินของเราตรงนี้นะครับ5 5 5ต่อ5ต่อ2ตรงนี้ขอแบบจั่วดีๆโอ้โหจั่ว7มามึงต้องจั่ว5หรือ6เท่านั้นถึงจะชนะกูนะครับ7 8 5เป็นบ่าเบิดคืนบละมึงมาก <laughs> บอดไปดิมึงตรงนี้นะครับ7 8 5เป็นบ่าเบิดคืนนะครับผมนะ <laughs> เล่นป๊อกเด้งนี่มึงประสาทแดกนะครับเล่นบาคาร่ามันก็ประสาทแดกนะมึงจั่วได้แบบนี้7 5นะครับจั่วอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่8 7เคมึงเสือกจั่ว8กูสงสารมึงจริงๆเลยว่ะ <laughs> โอเคมาตรงนี้นะครับน้ำเงินชนะด้วย7แต้มเมื่อกี้นะครับเข้าคอนเซปต์เขาไพ่แรกของเราชนะด้วย1 2 3หรือด้วย7แต้มให้แทงฝั่งตรงข้ามนะครับเมื่อกี้น้ำเงินชนะ7แต้มดังนั้นตอนนี้เราต้องแทงแดงนะครับเพื่อนๆโอเคมานะครับ จัดไปนะฮะเพื่อนๆตรงนี้มาลุ้นแบบเน็กๆแบบเบาๆขอแบบแดงชนะเลยนะครับโอ้โหมันจั่วหน้าเก้ามันจั่วหน้าเก้าโอ้โหดีนะมันไม่ป๊อก ขอร้องละมึงจั่วโกงไปจั่วโกโอ้โห เจ็ดที่เป็นไปได้ว่ะจั่ว8นะฮะ <laughs> โอ้โหน้ำเงินมึงไหลมาแบบจัดๆเลยนะครับโอ้โหห้องนี้แม่งน้ำเงินแบบจัดๆนะฮะเพื่อนๆโอเคนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้น้ำเงินนะครับชนะด้วย8แต้ม นะครับผมดังนั้นเข้าคอนเซปต์เขาไพ่ที่2นะครับถ้าชนะด้วย4 5 6 8ด้วย9แต้มนะครับให้แทงฝั่งเดิมนะฮะเพื่อนๆโอเค มาตรงนี้นะครับใส่ไปนะฮะที่น้ำเงินนะครับเพื่อนๆโอเคไป โอเคนะครับตรงนี้เพื่อนๆขอให้แบบน้ำเงินชนะเลยนะครับ 1,300 บาทตรงนี้นะเพื่อนๆได้ตานี้พอนะครับได้ตานี้ถอนนะครับอย่าหาทำอย่าหาทำขอป๊อกเลยโอ้โห4แต้มโอ้โห4แต้มกับกงได้อยู่ได้อยู่นะครับ โอ้โหมึงจั่วกงให้กูหน่อยขอร้องละเย็ดเค นะครับ10แมมคิงหากูพอแล้วมึงตานี้นะครับผมนะบวกมา 2,400 บาทนะครับเพื่อนๆตานี้ผมพอแล้วนะครับโอเคสำหรับกลุ่มต่างๆที่ฝากไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Open Chat หรือกลุ่มนำเล่นนะครับหรือกลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์สล็อตนะครับของ SG Channel กดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามรบกวนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
सारी और पैसा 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 पैसा।